เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ประธานหอการค้า และตู่ นันทิดา นายกอบจ.สมุทรปราการ หนุนกิจกรรมชาวชุมชนสายลวดซอย 5 เมื่อเวลา 13 นาฬิกา นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และนางสาวนันทิดา แก้วบัวสาย นายกอบจ.สมุทรปราการ พร้อมทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้า และคณะสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ได้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม Big Cleaning และการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้ผู้อายุ 60 ปีขึ้นไป พร้อมด้วยฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า ที่จัดขึ้นภายในชุมชนสายลวดซอย 5 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีกลุ่มประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนสายลวดซอย 5 เป็นแม่งานในกิจกรรมดังกล่าว โดยทางเทศบาลนครสมุทรปราการได้จัดพนักงานพร้อมอุปกรณ์ในการทำความสะอาด มาทำการเก็บกวาด เก็บขยะ และตัดหญ้าสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับคนในชุมชนค่ะ ขณะที่ทีมแพทย์ของอนามัยในพื้นที่และอสม.ได้จัดตั้งจุดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้อายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ที่เป็นโรคตามฤดูกาล ซึ่งจะพบผู้ป่วยเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว สำหรับผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคเรื้อรัง เมื่อเป็นไข้หวัดใหญ่จะสามารถหายได้เองค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ป่วยโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนต่อระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและระบบอื่นๆของร่างกาย จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ขณะที่ทีมสัตวแพทย์ได้มาตั้งจุดฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวที่อยู่ภายในชุมชนและรอบด้าน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สุนัขและแมวที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป รวมไปถึงการจัดกิจกรรม Big Cleaning ที่ทางพนักงานเทศบาลนครสมุทรปราการ ได้จัดรถเข้ามาทำการขนขยะและสิ่งเหลือใช้ของชาวบ้านที่นำมาวางกองอยู่ริมถนนค่ะ นำไปกำจัดอย่างถูกวิธีเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของคนในชุมชน นายศิรภพ อังควนิต รองประธานชุมชนสายลวดซอย 5 ได้กล่าวว่าตนและทีมงานและคนในชุมชนต้องขอบคุณท่านชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และท่านนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้า คณะของเทศบาลนครสมุทรปราการ พนักงานเทศบาล ทีมสัตวแพทย์ และทีมแพทย์อนามัยในพื้นที่ และอสม.ที่ได้ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะ
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ภายในชุมชนสายลวดซอย 5 รวมไปถึงกิจกรรม Big Cleaning Day เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เทศบาลนครสมุทรปราการ ได้นำรถมาขนขยะ ตัดหญ้าทำความสะอาด ถนนในชุมชนสายลวดซอย 5 สุดท้ายนี้ผมนายศิรภพอังควนิชต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มาร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ และขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณ ท่านชนม์สวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และท่าน นายก นันทิดาแก้วบัวสาย ได้จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับชาวชุมชนสายลวดซอย 5 ในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
News24 สถานีประชาชน เดี่ยว สลาวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน